สวัสดีครับเพชรอาเธอร์ บังมัดคลองตันครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
อุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลเลยค่ายพี่หนึ่งชัยวัฒน์ที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมมั้ง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
ก็พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเธอ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหกขึ้น
มวยมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเสือภูมิไม่เคยต่อยกันนะ
มือ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเสือภูมิยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายฝีมือ
วันนี้มาเจอเสือภูมิวางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยเดียวล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
บัลลังก์เพชรครับ
อ่าวันนั้นเป็นไง
จานน้องจุกสาม
ชนะน้องอ่าเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยแปด
ร้อยแปดวันนี้ต่อยร้อยเก้าเนาะ เมื่อเช้ามาแวนน้ำหนักนี้
เกินจุดหกครับ
จุดหกนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมแต่วันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย
ใช่
อย่างเสือภูมินี่มีอาวุธอะไรที่เรียกว่าเรากังวล
อ่าเข่า
เข่าคิดว่าวันนี้แก้ไขมาหมดยัง คือพร้อมมาสู้เลยพร้อมเอาชนะคือด้วยนะไฟนี้คุมมากี่กิโล
ครับ หกโลครึ่ง
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
ร้อยกว่า
คนจังหวัด
อุบล
เด็กอุบลเลยเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนอุบลเชียร์ด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาชนะกับบ้านเหมือนเดิม
คืนนี้เต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ